กันไว้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ใช่
ทุกๆเช้าที่ตื่นมา ฮัมเพลงเดิมซ้ำไปมาเพลงที่แต่งแต่ไม่จบสักที เธอมาช่วยเติมคำร้องลงไปในท่วงทำนอง จนเกิดเพลงนี้
ฟังเพลงรักมามากมาย ฟังใจความซึ้งเท่าไร ไม่รู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้เธอ รักที่เหมือนไกลสุดไกล ก็แค่เอื้อมมือไปได้ รออยู่เสมอ
ไม่พูดอะไรก็เข้าใจ กันทุกคำไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ ไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รับ กับสิ่งที่ดีมากมาย เข้าใจเมื่อได้รักเธอ ฟ้าของฉันที่มืดมนพอมีเธอไม่มัวมน มันสว่างและทุกอย่างสวยงาม เธอมาเป็นความสดใสเธอมาไล่เมฆก้อนใหญ่ ไปจากใจฉัน
รักที่ฉันเฝ้าตามหา พอมีเธอถึงรู้ว่า ความเป็นจริงมันยิ่งกว่าฝันดี ได้รู้ว่าข้างใน ใจคนเราเมื่อรักใคร
รู้สึกอย่างนี้ ไม่พูดอะไรก็เข้าใจ กันทุกคำไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ ไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รับ กับสิ่งที่ดีมากมาย เข้าใจเมื่อได้รักเธอ ไม่พูดอะไรก็เข้าใจกันทุกคำ
ไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ
ไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รับ กับสิ่งที่ดีมากมาย เข้าใจเมื่อได้รักเธอ ไม่พูดอะไรก็เข้าใจ กันทุกคำไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ ไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รับ กับสิ่งที่ดีมากมาย เข้าใจเมื่อได้รักเธอ เข้าใจเมื่อได้รักเธอ
พี่อ้นเหรอคะเขา ก็ตามที่รู้ๆกันค่ะเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องค่ะ ก็
แต่พี่พูดกับหนูรู้เรื่องใช่ไหม
ค่ะ
เออแต่พี่พูดกับหนูรู้เรื่องใช่ไหม
ไม่พูดอะไร
ค่ะ
ก็เข้าใจ กันทุกคำไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ ไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รับ กับสิ่งที่ดีมากมาย เข้าใจเมื่อได้รักเธอ เข้าใจเมื่อได้รักเธอ ไม่พูดอะไรก็เข้าใจ กันทุกคำไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ ไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รับ กับสิ่งที่ดีมากมาย เข้าใจเมื่อได้รักเธอ เข้าใจเมื่อได้รักเธอ
บอกอุลตร้าแมนมาไงลืมไป จบแล้วมั้ง
นะคะได้ดูกันไปแล้วนะสำหรับ
ค่ะ
OPV นะคะพรุ่งนี้ถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวดูให้เป็นแกงกับอันนะถ้าจะไม่ผิดนะเพราะว่าเรียงคิวยาวถึงวันจันทร์เลยก็เลยสับสนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ เยอะไป
เดี๋ยวดูให้เลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาบอกกันนะคะว่าวันพรุ่งนี้เป็นของใครนะคะแล้วก็สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับใครยังไงก็ฝากกันไว้ได้เพราะว่าเข้าใจแหละว่าบางครั้งเอ้ยไม่ได้ออกงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมาให้ดูกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมก็อยากเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้พักเบรกกันก่อนต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับยาน้ำสมุนไพร